ได้นะครับ
อยู่ในงานเกษตรกำแพงแสน
ภายในของเรานะครับจะกิจ
นี่มีรถบริการด้วยเนาะ
ชีพนะครับ
งานเกษตรกำแพงแสน
ชีพนะครับเรามีวิชาชีพมากมายหลากหลายให้ท่านได้ชมนะครับ
นี่ อันนี้ โชว์นิทรรศการ
ถ้าท่านสนใจวิชาชีพใดนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ครูวิชาชีพของเราได้โดยตรงนะครับไม่เสียค่าเรียนใดๆทั้งสิ้นนะครับเสียแค่ค่าวัสดุอุปกรณ์เท่านั้นนะครับ และสามารถนำผลงานของท่านกลับไปบ้านได้เลยนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราก่อนนะครับ
เครื่องปั้นดินเผา งานปั้นดินเผา โอ้มีด
ทรงเดียวกันเหรอ คนละทรงนี่ก็มิด ทรงทรงมิด ของแมนปล่อยไปเก้าร้อย
นิทรรศการด้านสัตวแพทย์สัตวแพทย์ สัตวแพทย์ อืม เดินรอบนี้นะเดินกันเหนื่อยนะ นี่นู้ร้านขายอาหาร อันนี้นิทรรศการด้านวิจัยนวัตกรรมและบริการวิชาการ เข้าไปดูหน่อยดิ เนี่ยทำโดมแบบนี้นะ แต่ว่านั่นแหละ ร้อนร้อนดูดูไม้ไผ่นี่ก็ทำไม้ไผ่ที่นั่งอ่ะ ใช้ควางอยู่ข้างล่างอ่ะโอ้โห ถ่ายรูปยังไงอ่ะ กล้องนี้ไหม ไอเดียบรรเจิดเลยดู โอ้โห เย็นฉ่ำเลย
สามารถเดินดูชมบูธได้เลยนะ
เหรอโอ้โหเย็นฉ่ำเลย ดูต้นข้าวก่อนก็ปลูกในกระถางเนี่ย อืม โอ้โหบรรยากาศ อืม พริกพริกพริก ไอ้นี่ขุดมาใส่กระถางหรือว่าเพาะจากในกระถางเลย
อ๋ออันนี้มันจะเป็นต้นต้นกล้าอะครับแล้วเราก็ค่อยเอามาลงใต้กระถาง
เอามาลงอีกทีนึง
ครับผม
เอาลงตอนออกดอกแล้วหรือว่าลง
ลงตอนต้นยังเล็กนี่แหละครับให้มันโต
ตั้งแต่เล็กๆสุดยอดสุดยอด
ถ้าต้นมันใหญ่เราก็ย้ายกระถางได้
สุดยอดสุดยอดนี่นี่ดูสวยงาม สวยจริงๆนี่ไงดูดิ เลี้ยงได้อย่างนี้เลยเหรอปลูกตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมเนี่ย
เหมือนกับตั้งแต่ต้นกล้าอย่างเงี้ยครับ
ไม่ต้นกล้านี่เอามาลงในกระถางแบบนี้เลยเหรอตั้งแต่เล็กๆเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อยู่ได้กี่เดือนกี่ปีเนี่ย
อ่าถ้าเป็นพันธุ์เนี้ยการเจริญเติบโตเขาจะเป็นแบบเลื้อยยอดทุกยอดเนี่ยนะครับ ผมก็จะมัดไปเรื่อยๆ
อ
ช่อดอกเขาเขาจะเกิดทุกๆสามข้อ
๋อพอพอพี่ขึ้นมาพี่ก็มัดมัดไปตามโครงเหล็ก
ใช่ครับ แต่พันธุ์เดิมที่เราส่งเสริมมาตั้งแต่ปีสองห้าสามสองเนี่ย ก็ยังจำหน่ายได้อยู่แต่เขาการเจริญเติบโตแบบกึ่งเลื้อยอะครับจะเห็นว่า
แล้วแล้วนี่นี่จุดนี้คือขายอะไรอ่ะ ขายต้นกล้าหรือว่าขายเมล็ด
จุดนี้มา อ่าต้นกล้าจะอยู่อีกจุดหนึ่งที่หน้าคณะเกษตรกำแพงแสนที่เป็นซุ้มน้ำเต้าอะครับ
ในนี้เหรอ
ในนี้ครับ
ถึงไม่มีงานก็มีขายตลอด
เอ่อจะมีในส่วนของเมล็ดพันธุ์ของพันธุ์นี้ครับ
มีขายตลอดเลยเหรอ
มีขายตลอดทั้งปีครับแต่พันธุ์นี้เนื่องจากว่าเป็นนวัตกรรมใหม่
ขายเมล็ดพันธุ์เหรอ
ขายเมล็ดพันธุ์ครับ
ถ่ายรูปหน่อยดิถ่ายรูป
แล้วก็ครับผม
ถ่ายรูปหล่อๆพี่หน่อย
พี่ผู้หญิง พอดีน้องกลุ่มยัง Smart Farmer ครับเขาทำเป็นโลชั่นมะเขือเทศเขาปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีลองดูครับ
โอ้โห
เป็นครีม
แล้วแล้วนี่กินสดๆได้เลย
โลชั่นบำรุงผิว แต่พี่พูดขนาดนี้ก็เดินมาใกล้ๆผมหน่อย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ทาแล้ว
เย็น
ใจจะน่ารัก
โอ้โห
เป็นโลชั่นบำรุงผิว
มันคืออะไรอ่ะโลชั่นอ่ะ
น้องเขาอยู่จำหน่ายด้านนอก
ครับผมได้ครับเดี๋ยวลูก
เขาเขามาเขามาให้ช่วยประชาสัมพันธ์
มา ชื่อว่าทำมาจากอันนี้มะเขือเทศเหรอ
พี่พูดจะขนาดนี้มานี่เลย เมียเมีย
ไม่ไม่ผมจะ
มาลองชิมเลยพี่ผู้หญิงลองชิมเลย
ไม่ไม่นี่เนี่ย พูดถึงเนี่ยที่พี่ อ๋อนี่ไง
นี่ครับโลชั่นมะเขือเทศครับ
อ๋อบอกแล้วว่าถามว่ามา มะเขือเทศเหรอพี่ก็
น้องเขาจะปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีครับแล้วเขาไปือบรมคณะอุตสาหกรรมเกษตร
อ ม หอม หอมหอมว่าน้ำหอม
แอมหมอสุรินทร์มาฮะที่ดูแลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้โห
มากำลังกินข้าว
ราคาร้อยห้าสิบชุดหนึ่งสองขวด
ครับ กับเผื่ออุดหนุนน้อง
<laughs> อ่าเดินดูก่อนเดินดูก่อนอยู่นี่เหรอมุมนี่เหรอ ขายในโดมนี่เหรอ
เอ่อเดี๋ยวพี่ออกไปจากประตูนะครับ
อ๋ออยู่ข้างนอกตรงนู้นเหรอ
ครับเก็บครับ
อ๋อได้ได้ได้ไม่เป็นไร
ซ้ายมือจะมีพี่ผู้หญิงมีพี่ผู้ชายมี
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวผมยังไม่ได้เดินนะเดี๋ยวผมเดินออกไป
จำจำชื่อพันธุ์ไว้ด้วยนะครับ
อ่านะพันนี้นะชื่อแดงเชอรี่
นี่พันธุ์ลูกผสมครับ
หกศูนย์สาม นี่คือเมล็ดที่ขายเชอรี่หนึ่ง
อ่าดั้งเดิมสวิตเชอรี่หนึ่งห้าสี่
หนึ่ง หนึ่งห้าสี่ออกมาเป็นตัวนี้ไหม
อ่าหนึ่งห้าสี่ออกมาเป็นตัวนี้ครับ
ตัวนี้เหรอ
มันจะเดินเติบโตแบบกึ่งเลื้อยครับ
โอ้โห อยู่ที่ร่มเหรอ
เออ
กลางแดดรำไร
ใช่ครับลำไร
ขายยังไงเนี่ยเมล็ดนี่ขายยังไงเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้คือพันธุ์ไหนนี่
เมล็ดนี่เขาจะมีซองละสามสิบบาท
อ๋ออันนี้คือ
อ่าอ่าดีดี
เอาไปลองปลูกดูครับ
อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวได้ได้ได้เดี๋ยวไปซื้อเมล็ด
ที่เดียวกันครับ
อ๋อสี
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจำเมล็ดชื่อพันธุ์เมล็ดไม่ได้
สีสวยมากเลยเนี่ยถ่ายอันนี้ดิสีแดง
ไม่พันธุ์นี้ก็คือพันธุ์นี้ใช่ปะ
ใช่แล้วถ่ายทั้งต้น
แต่เราจะมีสองพันครับพันหกศูนย์สามกับหกศูนย์แปดเป็นลูกผสมเหมือนกันครับ
อืม สุดยอดเลยอะ
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยถ่ายช้าเขาถ่ายช้าๆเดี๋ยวมาอันนี้มีทุกมาทุก
มี
ตั้งปีเลยใช่ไหมมีขาย
ต้นกล้าอันนี้มีทั้งปีแต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่
พี่
เราก็เลยมีต้นกล้ามาโชว์
ไอ้ใช่แต่ว่าถ้าถ้าเรามาแบบ
ช่วงงาน ช่วงงาน
อายุของมันห้าเดือนได้ไหม
ผมก็ผมว่าเกินเพราะว่ายอดเนี่ยเขาเจริญเติบโตไปไม่สิ้นสุดนะครับถ้าอุณหภูมิ
อ๋อ
กลางวันและกลางคืนเหมาะสมมีมีธาตุอาหารเหมาะสมเขาก็นี่อย่างนี้ฮะผมพี่ผมก็มัดมัดไปเรื่อย
อ๋อ
ๆนี่อย่างนี้ครับพอเลิกงานผมมัดให้มันติดไปเรื่อยๆเขาก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆครับ
ถ้าเราไม่มัดมันก็ขึ้นไม่สวยนะไม่เป็นโดมดอกเห็ด
อ่าพอเวลา พอเวลาเขาขึ้นไปใช่ไหมครับพอเขาสูงเขาเขาจะล้ม
แล้วต้องวัดอุณหภูมิด้วยเหรอ
พอดีผมมีสอนเด็กนิสิตด้วยอะไรด้วยมันมีปัจจัยของการเจริญเติบโตและติดผล
อ๋อ โอ้ แล้วถ้าร้อนจัดนี่ได้ไหม
ร้อนจัดจะเห็นว่าถ้าเป็นช่วงเดือน ช่วงเดือนมีเนี่ยครับอุณหภูมิจะเห็นว่าผมทำไว้ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนพฤศจิกา
อ๋อ นี่นี่คือร้อนจัดเลยใช่ไหม
ได้ครับ
สามสิบเจ็ดเนี่ยนะ
อ่าร้อนจัด สามสิบแปดจุดเจ็ด เดือนอะไรครับเดือนเมษายน
อ๋อนี่คือร้อนจัด
ร้อนจัด
แต่ว่าแค่นี้เอง
เป็นช่วงที่อุณหภูมิสูงสุดของปี
แบบช่วงสั้นๆนะ
ครับแต่อุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตและติดผลก็คือจะอยู่สามสิบองศาเนี่ยครับ
สามสิบองศานี่คือ
เนี่ยครับที่เห็นเป็นปะ
อ๋อ
นะครับอุณหภูมิกลางคืนก็สิบแปดถึงยี่สิบ
โอ้โหนี่ทำแบบเป็น เป็นผังเลยเนาะดีจังอ่ะ
ครับ ก็เพื่อ <laughs> อยากไปผู้ชมทั่วไปสนใจที่จะปลูกเป็นกระถางหรือสวนหลังบ้าน
เออ อ่าใช่ผมกำลังสนใจจะเอาไปปลูกเป็นกระถางไงเรากำลังจะไปทำโดมเกษตร
ครับ ก็เลยมีกราฟให้แนะนำว่าจะเห็นว่าตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนพฤศจิกาไม่มีไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซื้อไอ้นี่เดี๋ยวไปซื้อไอ้นี่เดี๋ยว
ครับผมครับผมครับผม
ไปซื้อนี่เดี๋ยวผม
หนึ่งห้าสี่
ไม่ไม่ไม่จำได้แล้วถ่ายรูปแล้ว
ตัวนี้จะมีต้นกล้าแบบนี้
เดี๋ยวเราไปซื้อเดี๋ยวซื้อนี่เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรูปพี่หน่อยดิ
เราที่
อ่า
พี่ไปออกผลกระแสครับผมไหม
ใช่ใช่ใช่
ฮะใช่ใช่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของผมเอง
อ๋อ
ช่องผมเอง
พี่อยู่ที่ไหนอ่ะ
ผมคนใต้อะแต่ผมตะเวนไปทั่วผมจะมาดูโดมที่ว่ามันโดมใหญ่ๆที่ก็ปลูกผักแล้วมันห้อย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 มีไหม
ก็ก็ที่เดียวกัน
ที่
บอกช่องเกษตร
ไม่ใช่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบโดมแบบนี้ไม่เอาโดมที่ก็ปลูกผักห้อยแล้วบวบมั่งแฟงด้วย
ถูก ใช่ใช่ ก็ที่เดียวกับผมเนี่ยครับ
เนี่ยอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ก็เนี่ยที่พี่จะไปซื้อต้นกล้าแล้ว
อ่าโอเคผมจะไปตรงนั้นพอดีนะโอ้ยโอเคขอบคุณมากพี่ให้ความรู้ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปอุดหนุนเมล็ดครับ ครับผมครับผมขอบคุณครับนี่ฮะ ดูดูดู อันนี้กาแฟเออก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อขายนึกว่าเป็นสูตร
ค่ะ
เป็นเครื่องปรุงแล้วเราไปทำไม่ใช่โอเคไม่เป็นไร
แจกฟรีนะคะ
อ่ะ
แจกฟรี
จริงเหรอ
ใช่
นี่นี่นี่ก็แถมฟรีเนี่ยมันเป็นของนักศึกษาหรือว่าไง
อันนี้เราทำเป็นตัวโปรเจกต์ก็คือเราเอาเลือดหมูที่เป็นเลือดสดอะค่ะไปสกัดด้วย
เหรอ
อ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกใช่ไหม
กระบวนการต่างๆให้ได้เป็นผงแห้ง ใช่แล้ว
แล้วเราเราไปทำไงไปปรุงเหมือนมาม่านั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาไปต้ม
ใช่เอาไปต้มคล้ายๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เขาแจกฟรี แล้วถ้าเกิดว่าที่มาจัดบูธเนี่ยถ้าเกิดคนสนใจนี่เอาไปจำหน่ายได้เหรอหรือไง
ลองดูต้องลงทะเบียนใช่ไหมคะ
เออนะตอนนี้เราจดตัวสิทธิบัตรกับบริษัทก๋วยเตี๋ยวเรือเลยค่ะเพียงบริษัทเดียวเท่านั้นค่ะ
เหรอ อืม เดี๋ยวเอาไปรีวิวเลยนี่นี่กำลังลงลงลงช่องเราก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำ อยู่ของกำแพงแสนเหรอ
อันนี้นะตัวหน้าร้านจะอยู่ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีเหรอ
ใช่
อ๋อแต่ว่านี่คือมาร่วม เข้ามาร่วม
ใช่
อืม
เอาถุงไหมคะ
นี่นี่นี่ เอาที่เอาที่นี่เขาแจกฟรี
เอาก็ได้ค่ะ
เอาทักซองพอเดียวไว้ให้คนอื่นบ้าง
ขอบคุณนะคะ มีวิธีการต้มอยู่หลังซองนะคะ
มีมีเอกสารใส่บ้างไหมอ่ะเอกสารนะ
ไม่มีเลย
อ๋อแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอาไม่เป็นไรถ่ายวิดีโอแล้วกัน โอ้มีหลายอย่างนะ ไอ้อันนี้เหมือนกับมาม่าเลยไหมแต่รสชาติคนละอย่างกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าจะมีวิธีต้มแตกต่างกันนิดนึงก็คือในถุงอะค่ะจะมีตัวผง
อ๋อ อันนี้ออกสื่ออย่าว่านะโอเคขอบคุณมากครับ
มีมีผงน้ำซุปสองซองค่ะเราละลายน้ำในน้ำอุณหภูมิปกติพอเรียบร้อยแล้วเราเอาไปต้มเหมือนต้มมาม่าทั่วไป
อืมนี่นี่นี่ว่าสุทธิบัตรเนี่ย
แต่ว่าแค่จะต้องพึงระวังว่าเราต้องละลายให้เรียบร้อยก่อนไม่งั้น
อนุ อนุ
ไม่งั้น
มันจะเป็น
สุทธิบัตรเนี่ยกับสุทธิบัตรอะไรใหญ่กว่า
จะเป็นก้อน
อะไรนะคะ
เนี่ยอนุสุทธิบัตรกับสุทธิบัตรอะไรใหญ่กว่า
ไม่แน่ใจ
หรือมันต่างกันยังไง
พอดีตัวคนที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์คืออาจารย์นะคะแล้วหนูเป็นนักศึกษา
โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โอ้สุดยอดเลยขอบคุณครับ นี่อะไรเนี่ยพัฒนาจิตวิทยากีฬา โอ้ยรอง รางวัลชนะเลิศด้วยนั่น อือหือ
เขาก็ไปทาสีเขาก็เพ้น พอวางมันก็เลยกลายเป็นสวยงาม
อืม ขยะคืนชีพ ขยะคืนชีพอะไรกระดาษเหรอ
ไอ้นี่
ชีพเขาก็เอาพวกกระดาษพวกกล่องนมพวก
ต้องใส่พี เอ็ม ให้มันช่วยย่อย
โอ
อะไรมาพับเป็นเป็นตะกร้า
้ โอ้เก่งว่ะ สุดยอดเลยของนักศึกษาแล้วเนี่ย
อ่าเป็นของชุมชนค่ะ
ชุมชนเหรอแต่นักศึกษามานั่งเฝ้า
อันนี้
ไม่เป็นไรโปรโมทให้ชุมชนนี่
เขาไอเดียดีทำเป็นม่านได้อะ
โอ้สุดยอดอ่ะ
ห้องน้ำ
ไส้กรอก
อ๋อลงชื่อก็หน่อย
แรก
เรามาเยี่ยมชมแล้ว ขยะคืนชีพคนละล็อกเอาคนเดียวได้ไม่เป็นไรนี่ ออกสื่อหน่อยออกสื่อหน่อยขยะคืนชีพ
ม่วงอะค่ะก็ส่งออกไม่ส่งออกประเทศไทยวันละสิบ
อันนี้ไม่ใช่นี่ของจริง
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เอามาโชว์เป็นตัวอย่างค่ะ
อร่อย
อ๋อเอาเอาส่วนไหนมันเอาส่วนใบนี่เหรอหรือว่าอันนี้มาประกอบ
ค่ะเอออันนี้เราจะทำให้เห็นว่าที่บ้านนะคะจะมีต้นไม้ใช่ไหมคะ
คือทำตอบโจทย์ในเรื่องของ ด้วย เพราะว่าไส้ที่ใช้ใช้ไส้
อ่า
แล้วก็
ปกติ
จะมีใบไม้ร่วงแล้วก็จะใช้พวกน้ำหมักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่นี่คือน้ำหมักอ๋อเลยไม่บอกไม่ได้ติดยี่ห้อไม่ได้ติด
ใช่ค่ะเป็นน้ำหมักจากขยะ ใช่
แผ่นโฆษณาไอ้แผ่น
มันมีน้ำมันจะไม่แข็งตัว
เลยไม่รู้
อันนี้คือดินเหรอ
มันต้องเอาเนื้อไก่
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็แป้ง
ขี้แพะเปล่าวิชาแพะเนี่ย
เนื้อมันจะไม่แน่นอันเนี้ยเดี๋ยวเรา
<laughs> เก่งมากเลยว่ะโอ้ยขอบคุณมากนะโอเคดู สุดยอดเลยไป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 ดูล็อกอื่น
อันนี้อะไร
ร้อยตัวก็สิบ
เปลือกมังคุดใน นี่นี่นี่ทำมา
อุ้ยนี่ไงเขาทำยาสีฟัน
อืม อย่าเดินกล้องฝั่งกล้องกว้างหน่อยกูตีวงกว้างๆอ่ะอ่า นี่คืออะไรอีกอ่ะ ปัญญาประดิษฐ์เพื่อนาข้าวอ๋อปุ๋ยอินทรีย์
เนี่ยฝั่งเนี้ยก็
ฝั่งไหนอ่ะ โอ้ดูนักศึกษาเยอะเลย อ่ะ แค่นี้ไปที่โดมนู่นต้องการจะเป็นที่โดม อืมเย็นฉ่ำเลย รู้ไหมว่าต้นอะไร รู้ไหมต้นอะไร
ต้นอะไร
บ้านเราเพียบนี่ก้านแดงด้วยเนี่ย <laughs> คนใต้เรียกว่าทอมใบทอมนี่ไม่เคี้ยวเลยนะไอ้ทอมนี่ทำไมมันใบอย่างเงี้ยใบมันบวมอย่างเงี้ยกระท่อมที่เขาเคี้ยวกันต้องแหลมเรียวๆหน่อยเนี่ย ใช่ไหมเคี้ยวได้ไหม เคี้ยวได้เหรอ <laughs> ต้น โอเคขอบคุณครับ เนี่ยเราจะถามล็อกนี้ อ่ะหนู ก้าวนี้ปลูกปลูกในกระถางหรือว่าปลูกไปเอาที่มันปลูกมาลงกระถาง เนี่ย
อันนี้ผมไม่แบบว่าเป็นผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ผมเลยไม่รู้
ไม่แค่อยากรู้ว่าข้าวเนี่ยปลูกในกระถางหรือว่าไปเอาที่ก็ปลูกแล้วมาลงกระถาง
น่าจะเอามาลง
เอามาลงเหรอไม่ถ้าถามว่าจะปลูกในกระถางจะถามวิธี <laughs> ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ไป เอาเอาแบบแบบสอบถามคืนยัง
แล้วส่งแล้ว
อ่าดูดิครับบรรยากาศนี่อันนี้ที่เราวางแผนว่าจะทำแบบนี้แหละเนี่ยเนี่ย เนี่ยเอาฟางข้าวเนี่ยมากั้นเสร็จแล้วก็เอา ไม้ไผ่เนี่ยเนี่ยตีเข้าอย่างนี้สวยเลยนี่ฮะโอเค จบไปอีกบูธหนึ่ง